สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ส่องกินนอนทั่วกับผม วันนี้มารับจอบ อยู่กลางดงกลางป่าพี่ครับพี่น้องคุณนะ รอบข้างมีแต่ป่าทั้งนั้นครับ คุณนะครับ มือหยุดครับ มือหยุดแต่ไม่ได้หยุดมื้อนี้ทีมงาน ทีมงานก็เลย มารับจอบกันครับ นี่คือเจ้าของที่เป็นผมที่ไปให้ละผมที่ไม่ให้ มื้อนี้ขุดหลุม ย่างเบิ่งกัน <coughs> ขุดหลุมครับพี่น้องมื้อนี้ ขุดหลุมเทเพจไว้ครับ ไฟฟ้าก็บ่มีพี่น้อง ไฟฟ้าบ่มีไฟบ่มีน้ำครับผม นี่บ่อบาดาลมันก็ ขุดขุดบ่อบาดาลไว้ให้แล้วครับผม นี่เลยนี่ ขุดบ่อบาดาลแล้วก็ นี่ใส่เสมอครับ ใส่เสมอเอาแล้วเพิ่นก็ซื้อเครื่องปั่นไฟให้ครับ นี่ครับพี่น้อง ยามตอนนี้ไม่ได้สตาร์ทหรอกเดี๋ยวตอนใส่เพิ่นครับ นี่ครับผม เครื่องปั่นไฟครับ ใส่แบต <laughs> มื้อเช้านี่จักเป็นหยัง ก็ได้ใส่แบตสองไว้ครับแบตหน่วยเดียวหนาไฟจะบ่พอครับพี่น้องนี่ครับผม จะหาว่าโฆษณาให้เขาอีก บ่ได้ครับ นี่เลยครับโอ้นี่ นี่ก็เป็นทรายสั่งมาเทกดหลุมพี่น้อง นี่นี่ แล้วก็หิน กระเทไปเรียบร้อยหมดแล้วครับเหลือแต่ปรับดิน นี่ รับบทหนักอีกแล้วครับมันทุกเหล็ก มีทั้งเหล็ก แล้วก็ไว้เมดครับพี่น้อง นี่อันนี้ไว้ไว้เมด ลงพื้นครับ ใส่ไว้เมดเพื่อนำเพื่อความแข็งแรงครับผม เหล็ก อันนี้นาหาพี่น้อง เอา นี่ นี่คือนาหาคุณนะ เอามาให้เสาทรงรางครับเสาต่อทรงราง คักแน่ <coughs> วันนี้ก็บ่ได้มีอย่างหลายพี่น้องก็เพราะว่า เพราะว่าอย่างว่าที เป็นมือแค่มือลงมือ ขุดหลุมเท เสาปรับดินครับ นี่กำลังปรับดินอยู่ครับพี่น้อง นี่ เลย เพิ่นกับทีมงานครับเมื่อย ผมเมื่อยอยู่เพิ่นก็ พักพักพักเที่ยงตรงนี้เป็นพักเที่ยงครับ กินข้าวหลังจากกินข้าวกินปลาแล้ว กินข้าวกินปลาแล้วก็พักผ่อนครับพี่น้องครับ โอ้ มีแต่ข้าวแต่ปลาได้พี่น้อง อาที่ได้ยินเสียงปืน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 นั่นเพิ่นเพิ่นตัดต้นมันพี่น้อง ฟังพูด คุณครับฟังพูดมันจะมีตัดต้นมันอยู่ที่นี้เสียงอยู่ นี่ครับผม กลางธรรมชาติมื้อนี้เฮ็ดงานกลางธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย
เล่าเครื่องมันยัง เลิกเครื่องเลย
หาที่ระบายไม่ได้